สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูยุคลธร ศิลมั่น หรือที่เด็กๆเรียกครูเอ็มนะคะ วันนี้ครูเอ็มจะมาสอนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ ไปกันเลยค่ะ เครื่องหมายแรกที่นักเรียนจะต้องรู้จักนะคะ ก็คือเครื่องหมายปรัสนีค่ะ เครื่องหมายปรัสนีคือเครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายปรัสนีจะใช้ตอนไหนก็ใช้ก็ต่อเมื่อนักเรียนจะตั้งคำถาม ซึ่งเครื่องหมายนี้จะอยู่ข้างหลังของคำถามนั่นเองค่ะ ต่อมาเครื่องหมายมหัพภาพ มหัพภาพก็คือจุดนะคะ มหัพภาพก็คือจุด จุดใช้ทำอะไร ก็คือใช้ย่อคำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รอรอจุด ย่อมาจากคำว่าโรงเรียน ซึ่งรอรอจุดสามารถใช้ได้สองอย่างนะคะ ก็คือรอรอจุดโซฟิเทล ย่อมาจากโรงแรมโซฟิเทล หรือรอรอจุดวัดไซย่อมาจากโรงเรียนวัดไซนั่นเองค่ะ เครื่องหมายต่อมาคือเครื่องหมายยติภังค์ เครื่องหมายยติภังค์ใช้บอกคำอ่านที่เขียนไว้ระหว่างพยางค์ ตัวอย่างเช่น เวลา อ่านว่าเวลา 2. ประกาศนียบัตร อ่านว่า ประกาศนียบัตร หรือประกาศนียบัตร และแบบที่2ใช้อ่านว่าถึง ยกตัวอย่างเช่น เวลา 10:30 น.ถึงเวลา 12 นาฬิกานะคะ จะไม่อ่านว่าละนะคะ จะอ่านว่าถึงค่ะ เครื่องหมายต่อมาคือ วงเล็บหรือนักขลิขิต นักขลิขิตคือเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ที่ใช้ขยายคำหรือเอาไว้อธิบายคำเพื่อให้เข้าใจเพิ่มขึ้น ชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มนุษย์ได้สร้างโลภะ วงเล็บเปิด ความโลภ วงเล็บปิด โทสะ วงเล็บเปิด ความโกรธ วงเล็บปิด และโมหะ ความหลงผิด ให้เกิดความเข้าใจของตัวเองนะคะ ก็คือใช้ในการขยายความนั่นเองค่ะ เครื่องหมายอัศเจรีย์หรือเครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายอัศเจรีย์จะใช้หลังคำที่เป็นคำอุทาน ที่ใช้แสดงอาการดีใจ เสียใจ ตกใจ เป็นต้น ยกตัวอย่างเช่น โอ๊ย เจ็บจังเลย ชโย พรุ่งนี้โรงเรียนเปิดแล้ว โธ่เอ้ย เจ้าด่าง ไม่น่าโดนรถชนตายเลย เป็นต้นนะคะ เครื่องหมายต่อมาคือ เครื่องหมายไปยานใหญ่ เครื่องหมายไปยานใหญ่ จะใช้ย่อคำที่มีหลายๆคำ ยกตัวอย่างเช่น ที่สวนของฉัน ปลูก มะกรูด มะนาว มะพร้าว และอื่นๆอีกมากมาย เวลาอ่านเครื่องหมายไปยานใหญ่นั้น ถ้ามีเครื่องหมายไปยานใหญ่กำกับ เมื่อจบเครื่องหมายไปยานใหญ่จะอ่านว่า และอื่นๆค่ะ เครื่องหมายไปยานน้อย หรือปริยานน้อย ใช้ย่อคำที่เขียนยาวๆ แล้วเวลาเขียนให้เขียนสั้นๆ โดยจะมีเครื่องหมายไปยานน้อยอยู่ข้างหลัง แต่เวลาอ่านจะต้องอ่านให้เต็มนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กรุงเทพ เวลาอ่านให้อ่านเป็นกรุงเทพมหานคร เป็นต้นค่ะ เครื่องหมายต่อมาคือไม้ยมกหรือยมก เอาไว้ใช้ซ้ำคำที่เราต้องการอ่านซ้ำๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กเล็กๆ ในวันหนึ่งวันหนึ่ง เป็นต้นค่ะ เครื่องหมายต่อมา จุลภาคหรือลูกน้ำ จุลภาคหรือลูกน้ำ จะเอาไว้ใช้คั่นคำที่เราต้องการคั่น หรือเอาไว้คั่นตัวเลข ยกตัวอย่างเช่น ตัวเลขที่มีจำนวน 1,000 ขึ้นไป เป็นต้นค่ะ เครื่องหมายสุดท้าย เครื่องหมายอัญประกาศ เครื่องหมายอัญประกาศจะใช้แสดงเป็นคำที่เป็นคำพูด หรือความที่เป็นรู้สึกนึกคิด ยกตัวอย่างเช่น คุณแม่บอกฉันว่า ให้ตั้งใจเรียนหนังสือ เพราะโตขึ้นจะได้ไม่ลำบาก ซึ่งจะใช้เครื่องหมายอัญประกาศในการคร่อมคำพูดของคุณแม่นั่นเองค่ะ